คนหรือเปล่าเนี่ย เขาทำอะไรอยู่กับรถเข็นแน่เลยพี่โก้
อืม
หรือว่าเก็บของหรือว่ารถเข็นที่เขาใช้เข็นของไปขาย
เขาพักอยู่ในนี้เลยเหรอพี่
ใช่เนี่ยพี่ลองดูดิมันมีสบู่สบู่อาบน้องอาบน้ำอยู่
ไอรีลอยน้ำ
ใช่แล้วก็
แปด
เลขแปดยอหญิง จอจานวอแหวนรอเรือสองตัวแล้วก็รอ
แล้วเรียกเป็นพนักงานอะไรร้านเนี่ย
เอ่อพนักงาน บริษัทบางบัวทอง
นี่เลย แล้ว จริงกลางวันเคยเห็นตัวมา ไม่เคยเห็นออกมาเลย อันนี้เข็นออกไปเลยใช่ไหมเนี่ยเข็นมันไม่กลัวเลยนะ
ใช่ ใช่ เนี่ยรถเข็นอันที่อยู่ตรงเนี้ยแหละ
อันนี้เลย
ว่าคนร้ายรายเนี้ยมันมาก่อเหตุกี่วันแล้วแล้วเอาอะไรไปบ้าง
ก่อเหตุกี่วันแล้วอ๋อก็ เหมือนเขาอยู่ในเนี้ยทุกวันแล้วก็คือเริ่มแรกอ่ะคือเขาขนจากบ้านหลังเนี้ยไปขาย
ครับ
ไปขาย ก่อนอ่ะไม่รู้ว่าในบ้านหลังเนี้ยมัน มีอะไรบ้าง
อ๋อ
เออมันแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่รู้ก็คือมันมีเหมือนพวกเครื่องเอ่อของเก่าอยู่อ่ะ
เก่าพวกเหล็กพวกอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ แล้วทีนี้เหมือนไม่มีอะไรให้ขายแล้วหรือเปล่าไม่รู้ก็เลยปีนเข้ามาบ้านหลังนี้บ้านหลังเนี้ยเขา renovate ไว้ นานแล้วคือ
ครับ
renovate ไว้ก็เกือบสมบูรณ์แบบแล้วอะ แล้วก็ปีนเข้ามามันก็เอาพวก สายไฟปลั๊กไฟ ประตู เหล็กอะไรพวกเนี้ยไปไปขายหมดแล้วอะ
คือปีนขึ้นไปชั้นบน
ใช่คือเริ่มตั้งแต่ชั้นบนเลย
ไปก่อเหตุ เริ่มแต่ชั้นบน
ใช่
แล้วภาพวงจรปิดที่เห็นคนร้ายเนี่ยเขาเขาเข็นอะไรออกมาเข็น
เขียนอะไร
อืม
เราไม่รู้ไงเราไม่แน่ใจ
ก็คืออันนั้นคือเขาขโมยมาใช่ไหม
ใช่
อืม
เนี่ยเขาจะมีรถเข็นเนี่ยซ่อนไว้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อรถเข็นเขาก็คือพร้อมกองไว้ตรงนี้เลย
เนี่ยรถเข็นนะ ใช่
อ่ะแล้วตัวเขาพักอยู่ไหนอะรู้ไหมพี่
ก็คงจะนอนอยู่ในบ้านหลังนี้ไหมอะในบ้านร้างเนี่ย
มันเป็นเป็นคนจรเหรอ เป็นครอบครัว
ถามว่าจรไหมไม่รู้
อ๋ออันนี้ว่าเขาอยู่มานานยังตรงเนี้ย
น่าจะนานแล้วนะ
อันนี้ก็คือบ้านบ้านนี้ไม่มีใครอยู่อะที่รีโนเวทไว้อะ
ใช่ค่ะไม่มีใครอยู่
เลยขึ้นไปปีนก่อเหตุเลย
ใช่
ไอ้ที่ทำงานอยู่ร้านข้างๆนี่ระแวงบ้างไหมเนี่ยเห็นมาก่อเหตุอย่างเงี้ย
คือเราอยู่แต่กลางวันอะเราไม่ได้อยู่กลางคืนเราก็ไม่ได้ไม่ได้กลัวอะไรแต่เรา
แล้วโดนโดนไหมพี่ โดนโดนอะไรหายบ้างยัง
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่โดนอะไร
ไม่โดนมีแต่บ้านบ้านที่รีโนเวทโดน
ใช่ ใช่ แต่อนาคตต่อไปเราก็ไม่รู้ไงเพราะว่า ถ้ามันถ้าถ้าเขายังอยู่ตรงเนี้ยเราเราก็ มันก็มีสิทธิ์ใช่ปะล่ะที่ว่าใช่
ที่จะโดน
พี่อยากให้ทางเจ้าที่ตำรวจมาดูแล้วทำไงบ้างครับ อยากให้เอาตัวไปหรือยังไงไหม
อืมถามว่าถ้าเจ้าของบ้านเขาก็อยากให้เอาตัวไปมั้ง
อันตรายไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ความเสียหายดูดูประมาณเท่าไหร่นะพี่
โหก็เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่นะเป็นพวกเหล็กพวกประตูหน้าต่าง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
สายไฟด้วย
สายไฟเขาก็ทุกชั้นอะ
อ๋อ
เครื่องปั๊มนงปั๊มน้ำอะไรเขามันก็เอาของเขาไปหมดแล้วอะในบ้านหลังเนี้ยเท่าที่รู้นะเท่าที่ไปดูที่ลุงเขาเล่าให้ฟังอะ
ครับ ก็คือมันปีนไม่ได้เข้าตรงนี้เพราะ
ไม่ได้เข้าทางนี้ใช่
ปีนตรงนี้